To you. Bye. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Woo.
Happy birthday
To you.
โอ้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ครับผม
ขอบคุณมามีมากค่ะ
มานี่แล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันพระไปกินด้วยไม่ได้ก็
ไม่เป็นไรค่ะ
ฝากฝากอันนี้ไปไปกินดูแทน
ขอบคุณมาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะจริงๆไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวใช่ไหม
ค่ะ นี่มามีขอบคุณ
ไม่เพราะว่าวันนั้นจับมือแล้วไงว่าจะไปกินด้วย
ฝากบอกว่าวันเสาร์
ตราบใดฟ้ายังคู่กับดิน
เลี้ยงเพลง
ไหนครับตราบใดน้ำยังคู่กับปลา
โอเคไอ้ตองทำบุญบ้าน
ไม่ถ้าไปไปกับมึง
วางแผนใหม่
งั้นกูขับเองใช่ไหมสองตัวเอง
ตองไหม
วัน
ตองตอง
กลางวันใช่ป่ะอุ้ยโทษโทษโทษจ้ะกลางวันหรือเปล่า
ก็บอกอ่าเลี้ยงภาพเพลง
กลางวันใช่ป่ะไอ้ตรงบ้านที่เคยไป
อ่าอ่านั่นแหละ
สองวันเสาร์นี้
ใหม่ใหม่พูดใหม่
ของขวัญนะคะ
ลูกพี่ผมว่าเจ้านายผมว่าบอยเลยแต่รู้เลยผมกินเบียร์ผมใส่
ของพี่ออช้อนหนูอ่ะ
เขาทำจะทำพี่เบาใจเสียไอเรามันข้าวไม่ปลามันไอเรามันข้าวไม่ปลามันวางมีดที่จางและล้มจากไง
ได้อาวรบวชเป็นแท้
เป็นพระ
แกะแม่แบะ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 
ขอบคุณทุกคนนะ
ขอให้ติ๋มไม่ว่างนะคะ
เดี๋ยวได้
เฮ้ยอธิษฐานยัง
อาที่อ่านแล้ว
ขอให้ผมรวยขอบคุณครับ And happy birthday to you.